สวัสดีครับ วันนี้พามาชมไก่พร้อมไข่สาวสวยกันนะครับ อ่า นี่นะครับผม ไก่ไข่สาวสวยนะครับของฟาร์มยอดเฮงนะครับ เอาไปก็รุ่นนี้สามารถเก็บไข่ได้เลยนะครับผม เพราะว่าเริ่มไข่แล้วนะครับ บางตัวนะครับ อายุก็อยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม สัปดาห์โดยประมาณนะครับ อ่า เริ่มไข่ฟองแรกกันแล้วนะครับผม ต้องบอกก่อนนะครับสถานที่ตั้งฟาร์มนะครับ ก็อยู่ที่บ้านคอนเลียบนะครับตำบลหลุบอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หากใครสนใจเข้ามาดูก็เข้ามาได้นะครับ หากลูกค้าคนไหนสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ หรือโทรนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าห้าแปด สามศูนย์แปดหก นะครับ โทร ศูนย์หกหนึ่ง ห้าห้าแปด สามศูนย์แปดหก นะครับ เบอร์ของฟาร์มนะครับ สวัสดีครับผม